สเปอร์ตบตีดอร์ทมุนด์แย่งคามาดะในครั้งนี้ สื่อน้ำหอมปูดครับดอดคุยในหน้าอัปประบัติแล้ว สื่อเยอรมันตีข่าวจูดขอย้ายหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะ สื่อระดับโลกยืนยันกาตาร์ไม่สนใจเทคโอเวอร์ Liverpool ในครั้งนี้ปลดนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางท็อตแนมฮอทสเปอร์กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แสดงความสนใจไดจิคามาดะกองกลางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตามการรายงานจากทางสื่อเยอรมนี โดยกองกลางตัวรุกชาวญี่ปุ่นทำผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับทางอินทรีแดงดำโดยช่วงก่อนฟุตบอลโลกลงสนามในนามสโมสรไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกม พร้อมกับทำได้ทั้งหมด สิบสอง ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ซึ่งนอกจากนั้นดาวเตะในวิชปีนี้ยังทำผลงานบนเวทีฟุตบอลโลกได้ดี และมีส่วนพาทีมชาติญี่ปุ่นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก่อนจะพ่ายโครเอเชียในการดวลจุดโทษในครั้งนี้ ล่าสุดทางบิลได้เปิดเผยว่าไก่เดือทองจากอังกฤษนั้นสนใจกองกลางตัวทำเกมรายนี้เป็นอย่างมาก แต่ต้องลงสนามแข่งขันกับทางดอร์ทมุนด์ทีมที่พร้อมจะเข้ามาเจรจาเช่นเดียวกันโดยตอนนี้สัญญาของคามาดะกำลังจะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ ซึ่งฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเองก็พร้อมจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่เช่นเดียวกัน โดยดอร์ทมุนด์ที่พร้อมจะเข้ามาเจรจาก็พร้อมด้วยเหมือนกันนะ โดยตอนนี้สัญญาของคามาดะกำลังจะหมดลงช่วงจบฤดูกาล ซึ่งฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเองก็พร้อมเจรจาสัญญาฉบับใหม่เช่นเดียวกัน กระนั้นที่กำหนดอนาคตก็คือตัวนักเตะว่าจะเล่นกับทางสังกัดปัจจุบันต่อไป หรือจะย้ายเพื่อจะหาความท้าทายใหม่กันแน่โดยสถานการณ์ปัจจุบันดังกล่าวนั้น จึงเป็นเรื่องที่ต้นสังกัดกำลังพยายามอย่างหนักในการรั้งตัวคามาดะ โดยเชื่อนะว่าจะมีการหารือหลังจบฟุตบอลโลกไม่ต่างจากทีมอื่นๆที่รอให้เข้าสู่ช่วงเดือนมกราคม เพื่อหวังเจรจาดึงตัวไปร่วมทีมล่วงหน้าแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ สื่อน้ำหอมปูดทางเจเกนคอปกุนซือ Liverpool ดอดไปคุยกับนายหน้าของโซฟิยาน อัปราบัตห้องเครื่องทีมชาติโมร็อกโกถึงความเป็นไปได้ในการย้ายผสมชุดหงแดงในเร็ววันนี้ โดยเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวดอดไปคุยกับทางโมฮัมเหม็ดซินูในหน้าของทางโซฟิยานอัปราบัตมิดฟิลด์เนื้อหอมของฟิออเรนติน่าเพื่อจะหารือถึงความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ตามการรายงานจากทางฟุโจแมคคาโต สื่อของฝรั่งเศส ซึ่งคล็อปเองก็อยากจะได้มิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังห้องเครื่องอย่างทางเจมิเนอร์ อเล็กออกเล็กเชเบเรน และก็นาบีเกตากำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าขณะที่เคอร์ติสโจนและก็ฟาบินโยก็ถูกปัญหานะฮะอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่อง โดยเล็งเป้าไปที่อัปราบัตที่โชว์ฟอร์มไม่อย่างโดดเด่นกับทางฟิออเรนติน่าและทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ทางฟิออเรนติน่าเองก็แบะท่าและนะว่าพร้อมจะปล่อยมิดฟิลด์เชิงรับรายนี้ออกจากทีมในช่วงเปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมหรือในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นเดียวกันหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาอีกเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งและเคยเปรยเอาไว้ด้วยนะว่าต้องการจะย้ายไปเล่นกับทางสโมสรที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อจะได้ล่าความสำเร็จโดยเฉพาะเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามงานนี้หงแดงน่าจะต้องลุ้นหนักพอสมควรหลังชินูแย้มว่ายังมีอีกหลายสโมสรที่สนใจลูกค้าของตนอาทิเช่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ อินเตอร์มิลาน Liverpool เป็นต้นในครั้งนี้ จูดเบลลิงแฮมดาวรุ่งอนาคตไกลทีมชาติอังกฤษเตรียมมองหาสโมสรใหม่หลังจบศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ทางนี้จากการเปิดเผยของสื่อในเยอรมนีบิลสื่อดังเมืองเบียร์ออกมาเปิดเผยแล้วว่ากองกลางสิงโตคำรามมีความต้องการจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ซึ่งอดีตแข้งเบอร์มิงแฮมวัย สิบเก้า ปีถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเกินอายุทั้งกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้มีหลายทีมยักษ์ใหญ่แสดงความสนใจไม่ว่าจะเป็น Liverpool Real Madrid แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ด้วยนะ โดยงานนี้ทางบิลเปิดเผยว่าเบลลิงแฮมที่แม้จะเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ต้องการจะโบกมือลาทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งทางตัวพ่อและก็แม่ของจูดนั้นอยากจะให้ลูกชายย้ายไปที่ Liverpool มากกว่า Real Madrid อีกทั้งตัวนักเตะเองก็มีความสนิทสนมกับนักเตะหงแดงในทีมชาติอย่างทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกด้วยนะ อย่างไรก็ตามหาก Liverpool สนใจที่จะดึงแข้งวันเดอร์คิสรายนี้มาค่าตัวที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นตั้งไว้จะสูงถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว สื่อดังยืนยันกาตาร์ไม่สนเทคโอเวอร์หงแดง Liverpool ระบุขอโฟกัสกับ เปแอสเช แค่ทีมเดียวเท่านั้นโดยพระราชวงศ์ของประเทศกาตาร์ไม่สนใจเทคโอเวอร์ Liverpool สโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการยืนยันของ อี เอส พี เอ็น สำนักงานข่าวชื่อดังระดับโลกของอเมริกาซึ่งทอมเวนเนอร์ประธานสโมสร Liverpool และก็แฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมชาวอเมริกันยืนยันแล้วว่าพร้อมขายกิจการของสโมสรหลังเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมเมื่อปี สิบสอง ปีก่อนในราคา สามร้อย ล้านปอนด์ทำให้มีนักลงทุนมากมายตกเป็นข่าวว่าสนใจอยากจะได้ทีมหงแดงรวมไปถึงกลุ่มทุนใหญ่ของกาตาร์ที่มีเชื้อพระวงศ์คอยสนับสนุนในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น รายงานข่าวโดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดนะว่า อาซิกโจนอันธานีประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของกาตาร์ไม่ได้ทำการหรือว่ากำลังเจรจาซื้อ Liverpool ขณะที่ชีคทามินบินฮามัดอันธานีเจ้าของกลุ่มทุนกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์หรือว่า คิว เอส ไอ ก็ไม่ได้สนใจจะซื้อทีมหงแดงแต่อย่างใดเพราะตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในฝรั่งเศสอยู่แล้วและต้องการจะโฟกัสกับทาง เปแอสเช ให้เต็มที่เท่านั้น ทั้งนี้ตามกฎของทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะฮะหรือว่ายูฟ่าระบุว่าทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองทีมไม่สามารถมีเจ้าของทีมเป็นเจ้าเดียวกันได้ในครั้งนี้ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ฉบับกาตาร์เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย หรือรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในรอบนี้บรรดาทีมตัวเต็งพาเหรดกันเข้ารอบตามนัดนะฮะ ได้เกือบครบทุกทีม ยกเว้นเพียงแค่ลูกทีมของหลุยส์เอนริเก้อย่างสเปนเท่านั้นที่พลาดท่าปราชัย ในการดวลจุดโทษให้กับทางโมร็อกโก ส่วนอันดับดาวซันโว เอ็มบัปเป้ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวที่ ห้า ประตู ในอันดับที่เหลือจะมีใครกันบ้างที่จะมีสิทธิ์เบียดขึ้นมาเป็นเต็งสาม สามอันดับเพื่อจะท้าทายและก็แย่งตำแหน่งดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์นี้ เริ่มจากที่อันดับสาม สาม ประตู นักเตะกลุ่มนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง คนทำไปได้ทั้งหมด สาม ประตูเท่ากัน แต่หมดสิทธิ์สะสมสถิติการทำประตูเพิ่มเติมแล้ว เนื่องจากตกรอบไปแล้วนั่นเอง โดยกันนี้ก็ประกอบไปด้วยอัลบาโร โมราต้าจากสเปน กระทิงดุของหลุยส์เอนริเก้กระเด็นตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยน้ำมือของโมร็อกโก โมราต้าเองก็เป็นศูนย์หน้าประเภทหน้าเป้า ยืนค้ำแล้วปรอเข้าฮอสทำประตูไปได้ถึง สาม ลูก แต่น่าเสียดายที่ต้องหยุดสถิตินี้ไว้เพียงเท่านี้ ต่อมาก็จะเป็นเอนเนอร์ วาเลนเซีย จากเอกวาดอร์ โดยวาเลนเซียเป็นนักเตะประเภทเทคนิค มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างจะมาก ทำประตูไปได้ถึง สาม ลูก แต่ต้องหมดลุ้นรางวัลดาวซันโวไปอีกราย เนื่องจากเอกวาดอร์นั้นกระเด็นตกรอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาจะเป็นอันดับสอง สาม ประตู นักเตะกลุ่มนี้มีด้วยกัน เจ็ด คนที่ยิงประตูได้ สาม ประตูเท่ากัน แต่เส้นทางในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ยังคงไม่จบลง เนื่องจากทีมชาติของพวกนั้นยังคงมีลุ้นต่อไปในรอบต่อไป ประกอบไปด้วย หนึ่ง นะฮะ กอนซาโร รามอส จากโปรตุเกส รามอสเนี่ยเป็นนักเตะศูนย์หน้าของหน้าเงาของทางคริสเตียโน โรนัลโด ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามมากมายนัก เนื่องเฟอร์นันโด ซันโตส มองว่าโรนัลโดนั้นคมกว่า มีประสิทธิภาพที่มากกว่า แต่เมื่อมีโอกาสเพียงนัดเดียวเขาสามารถกดไปได้ถึง สาม ลูก และยังมีโอกาสเพิ่มสถิติในการถล่มประตูต่อไปได้อีก คนต่อมาก็จะเป็นโคดี้กักโป จากทางเนเธอร์แลนด์โดยทีมกังหันลมต้องโคจรมาเจอกับทางอาร์เจนตินาในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้ และกักโปก็ยังมีลุ้นบวกสกอร์เพิ่มเติมได้ เนื่องจากการยืนคู่กองหน้ากับทางเมมฟิสเดปาย ทำให้กองหลังฟ้าขาวเปิดช่องให้อย่างแน่นอน เนื่องจากการยืนคู่กองหลังของโรเมโลกับทางโอจาเมนดี้ยังมีช่องว่างอยู่ งานนี้ได้ลุ้นต่อยาวๆเลยนะ ต่อมาคนต่อมาก็จะเป็นบูกาโยซาก้าจากอังกฤษ สิงโตคำรามต้องชนกับฝรั่งเศสในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้ เป็นงานยากไม่ใช่น้อย เพราะกองหลังของฝรั่งเศสแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความเร็วความคล่องตัวของซาก้าก็ยังมีสิทธิ์บวกสกอร์เพิ่มเติมให้เจ้าตัวได้อยู่เหมือนกันนะ คนต่อมาก็จะเป็นริชาร์ลิซอน โดยกันนี้เป็นนักเตะของบราซิล โดยซัมบ้าบราซิลนัดนี้ต้องโคจรมาเจอกับทางทีมตราหมากรุกโครเอเชียที่ไม่มีความสดของนักเตะมากมายนัก ส่วนใหญ่ใช้นักเตะอายุเยอะรวมถึงโครเอเชียเองก็มีสปีดบอลที่ช้า เรียกว่าช้ากว่าคู่แข่งบราซิล ทำให้งานนี้ริชาร์ลิซอนมีโอกาสบวกสกอร์เพิ่มสูงมากเลยทีเดียว คนต่อมาก็จะเป็น Lionel Messi จากทางอาร์เจนตินา โดยฟ้าขาวอาร์เจนตินาเนี่ยต้องโคจรมาพบกับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์นัดนี้มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับทางเมสซี่ เพราะฮอลแลนด์นั้นมีสามประสานในแผงหลังที่แข็งแกร่งมากเลย ทั้งชิมเบอร์ ฟันไดแล้วก็อาเก้ทำให้นัดนี้เมสซี่อาจจะจบสถิติทำประตูแต่เพียงนัดนี้ก็เป็นได้ และสุดท้ายก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดจากอังกฤษ โดยทีมชาติอังกฤษต้องตัดทางหรือว่าตัดกับทางด้านของฝรั่งเศสที่กองหลังแข็งแกร่งลงตัว งานนี้ไม่ง่ายเลยนะสำหรับทางแรชฟอร์ด แต่ข้อได้เปรียบอีกอย่างของมาคัสก็คือฟรีคิกที่หวังผลได้ ไม่แน่ว่าเขาคนนี้อาจจะบวกสกอร์เพิ่มจากลูกฟรีคิกนี้เองก็เป็นได้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆคนครับ